6 เคล็ดลับสู่การตลาดสู่กลุ่มเศรษฐีนะครับ ข้อที่1นะครับ คุณจะต้องดูดีดูแพงนะครับ ว่าการที่ตัวคนที่จะขายสินค้าเนี่ยไม่ได้ดูดีดูแพงนะครับ เขาจะตัดสินคุณนะครับว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ใช่ของจริงนะครับ ในข้อที่2เนี่ยเวลาที่เราเจอใครสักคนเนี่ยเราจะตัดสินเขาใช่ไหมครับว่าเป็นคนที่ดูดีดูแพงไหมนะครับดูน่าเชื่อถือไหมดูจากการแต่งตัวใช่ไหมครับในโลกออนไลน์ก็เช่นเดียวกันนะครับฉากหลังวันนี้คุณเนี่ยจะต้องดูให้พรีเมียมดูสวยนิดนึงนะครับไม่จำเป็นว่าต้องสวยเวอร์วังอลังการ แต่ว่าขอให้มันดูดีดูแพงนิดนึงนะครับก็จะช่วยให้แบบเสริมความเป็นผู้เชี่ยวชาญเสริมภาพลักษณ์ให้เราเนี่ยดีขึ้นนะครับ ข้อที่ 3 เป็นเรื่องของการใช้คำพูดการสื่อสารนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับวันนี้ถ้าเราจะพูดที่มันชัดเนี่ยพยายามฝึกการอ่านออกเสียงควบกล้ำนะครับรอเรือแบบนี้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยดูดีดูแพง ข้อที่ 4 ฝึกการทำภาพและคอนเทนต์เนี่ยให้ตรงกลุ่มเป้าหมายนะครับวันนี้เราจะต้องแบบทำคอนเทนต์ที่มันดึงดูดกับคนที่เขามีกำลังซื้อนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ วันนี้คุณอาจจะขายยานะครับ คุณจะต้องทำคอนเทนต์เนี่ยให้กับคนที่เขากำลังที่อยากจะหาซื้อยาประเภทอาหารเสริมนะครับ เพื่อที่จะไปดูแลกับคนที่เขารักกลุ่มเหล่านั้นนะครับ ซึ่งจะทำให้สินค้าของเพื่อนๆเนี่ยขายได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ข้อที่5นะครับคือคุณจะต้องทำตัวเองให้ดังนะครับ วันนี้มีสื่อมากมายในโลกโซเชียลเลยนะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องทำคอนเทนต์ออกสื่อตามช่องต่างๆนะครับ ไม่ว่าแอปสีฟ้าสีแดงนะครับ สีดำนะครับ คุณจะต้องทำทุกช่องทางเลยนะครับ แล้วจะทำให้คุณเนี่ยดังนะครับ คนดังเนี่ยคือขายอะไรก็ขายง่ายนะครับ ถ้าของคุณดีแล้วคุณไม่ดังเนี่ยคุณจะขายยากนั่นเองนะครับ ข้อที่ 6 คุณจะต้องเลือกสินค้าที่มันได้กำไรต่อชิ้นเนี่ยมากนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราจะขายของที่มันแบบ10 บาทขายเป็นแบบเป็นแสนชิ้นอย่างเงี้ยอันนี้ก็ทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะเจอปัญหาหยุมหยิมนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยรวยช้านั่นเองนะครับ ฉะนั้นวันนี้ถ้าอยากจะมาขายสินค้าแล้วให้ขายสินค้าที่มันมีราคาค่อนข้างดีนะครับ และอัพตัวเราเอง skill ของตัวเรานะครับให้เหมาะสมกับสินค้าที่เราจะขายนั่นเองนะยกตัวอย่างเช่นนะครับ คุณจะขายรถ BM รถสปอร์ตนะครับ หรือว่าอย่างที่ผมขายอยู่ก็จะเป็นอสังหาพรีเมียมนะครับ ราคาก็ตั้งแต่ 5 ล้าน 10 จนถึง100 ล้านก็มีเลยนะ ถ้าชอบเนื้อหาสาระแบบนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามอาจารย์ไว้ได้เลยครับผม